สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจ หมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝาก ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ โอ้ย โอ้ยและเกิดเป็นคนไทยนี่แสนดีมีบุญใหญ่ เพราะว่าผืนแผ่นดินไทย แสนอุดมแท้แท้ บ่มีแพ้ แม่นทินใด เดละน้อย ละนาม สถาบันไทยเฮานี่แสนดีเด้อคุณแม่ มีชาติศาสตร์กษัตริย์ดีแท้แท้บ่แปรปิ่นแต่อย่างใด หลักความเป็นไทยเฮานี่ มีความหมาย เป็นอย่างใหญ่ ด้วยรักษามัคคีร่วมใจ จังรักษาชาติไว้ได้มาให้แม่นหมู่เฮา บรรพบุรุษตั้งแต่เขาสมัยใด ก็ได้ผ่าน จอมกษัตริย์บ่ได้ย่านหานสู่ผู้ลูกหลาน ประสานใจเอาไว้ จังเกียงไก่ได้มองอยู่ สู่เพื่อชาติว่านั้นสำคัญแท้ยังอยู่ดี และจนมาถึงทุกวันนี้ราชวงศ์จักรี ที่เฮาต้องปกป้องด่วน ชวนประสบนิกรทั่วลาอาสาช่วยแม่นไตตรอง ต้องรักษาของเขา สามสถาบันให้มั่นเที่ยงเสียงหัวใจพี่น้องมาปกป้องชาติศาสนา ทั้งองค์ราชากษัตริย์ไทยกษัตริย์ไทยเด้อน้องพี่ ร่วมหัวใจภักดีสามัคคีเป็นที่ตั้งหวังให้แม่นอยู่เย็น เป็นประเด็นในยุคนี้ขอความดี ของน้องพี่ ขอให้รักและหวังดีมีความเป็นพี่น้องบ่มองเศร้าแม่นแน่นอน ขอให้กลับมาย้อนความเป็นไทย ดอกคือเก่า สามสถาบันตั้งแต่เขาให้เฮาได้ แม่นรักษาเดละน้อยโอ้ยละนา อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ